ที่หลวงตาพูดว่าอารมณ์เปรตเนี่ยค่ะอารมณ์เปรตนี้เป็นอารมณ์ลักษณะไหนเหรอคะ
โอ้โหเปรตอารมณ์ลักษณะไหน มันอยากไปหมดเลยเปรตเนี่ย ใช่ไหมมีความอยากมีความโลภ มีความอยากไม่มีที่สิ้นสุด รวยแล้วก็อยากไปเรื่อยๆนะ เอาทุกอย่าง พวกนี้แบกดินเนี่ยแบกดินแบกอะไรพวกนี้เคยเห็นไหม ทรมาน
อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาเราจะพิจารณามันยังไงเหรอคะ
ไม่ต้องพิจารณายังพิจารณาไม่ออกสวดมนต์ ให้ห่างมันก่อน ยังไม่ชีหงุดหงิดง่ายเนี่ย ไม่ชีไม่ใช่จะหงุดหงิดทีเดียวจะชินนะ มันต้องหงุดหงิดเป็นปีนะ หลายเดือนนะ จากพ่อมั่งจากแม่มั่งจากที่ทำงานมั่งจากที่ถนนหนทาง จากสิ่งแวดล้อมตัวเองอะทำให้ทำให้หงุดหงิดใช่ไหม หงุดหงิดมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันชินไหม เราจะพิจารณายังไงล่ะ ไม่ได้ ถ้าไม่ชีสวดมนต์นี่ ไม่หงุดหงิดแน่นอนนะ ห่างจากความรู้สึกไม่ดีทั้งหมดเลย ห่างจากโกรธห่างจากโลภห่างจากหลงห่างจากกิเลสตัณหาอุปทานนะอยู่กับพระไง นะโมพุทธายะมองภาพพระ เนี่ยมันอยู่เนี่ยกินนอนสวดมนต์เนี่ย ไม่มีทำใครทำให้ไม่ชี หงุดหงิดได้ ยิ่งอยู่คนเดียวเนี่ย คนเดียวยังหงุดหงิดอยู่แสดงว่าโอ้โหชินโคตรโคตรชินเลย พอเวลานึกเองหงุดหงิด โคตรโคตรชินเขาเรียกโคตรโคตรชินใช่ไหมเขาไม่ใช่ชินธรรมดาเลย เหมือนแม่ชีผิดหวังนะเวลานึกมันก็ นึกบ่อยๆนึกน้ำตาเริ่มไหลแล้วถ้านึกครั้งเดียวไม่ไม่เท่าไหร่หรอกถ้านึกบ่อยนึกบ่อยเรื่องเอาลงอัดเข้าไปอัดเข้าไปเอาน้ำตาเริ่มไหลแล้ว กว่าจะหยุดอ้อ เสียน้ำไปหลายแก้ว พี่ชีส่งห่าง ต้องสวดมนต์ สวดมนต์มันห่างไหมห่าง มันไม่มามันอยู่อย่างเก่า ให้มันอยู่อย่างเก่าอ่ะ ให้จิตเป็นกระแสเดียวกันกับพระให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เนี่ยมันจะมี แก้ปัญหาโดยพิจารณา เป็นสายใหญ่กับพระเนี่ยมันมีทุกอย่างใช่ไหมล่ะ มันก็จะเริ่มพิจารณาแล้ว อนาคตเฮ้ย กูหงุดหงิดมาตั้งนานแล้ว เสียดายนะเนี่ย ทำให้บุญไม่เข้ามาตั้งหลายปีแล้ว เพราะหงุดหงิดบุญไม่เข้าเนี่ยใช่ไหมเออ ทำบุญก็บ่อย ไม่เข้า หน้าก็ ไม่ค่อยรีดอ่ะเพราะหงุดหงิดอ่ะ หน้ามันเนี่ยเช้าเช้าไม่รีดหน้าเหมือนเหมือนเพื่อนของตานะ เช้าเช้าถ้ามันหน้ามันยับเนี่ยแสดงว่าเมื่อคืนกินเหล้า แล้วก็ไม่ได้นอน แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็มาทำงานเลยไง หน้ามันก็ยับอย่างเงี้ย จริงไหม ประมาณนั้นแหละ เพราะนั้นห่างจากมันบ่อยๆ มันก็อยู่อย่างเก่า ในอนาคตลืมไปด้วยซ้ำไปว่าตัวเองเคยหงุดหงิด สุดยอดไหม กินนอนสวดมนต์เนี่ยสุดยอดไหม ปัญหาอย่างเดียวจะทำได้ไหม
แล้วในกรณีที่ความคิดที่ไม่ดีมันผุดขึ้นมาหลวงตาทำอย่างไรคะ
มันผุดแน่นอนเลยไม่ใช่ไม่มีใครไม่ผุดหรอก มันผุด ดีแล้วที่มันผุดมา สวดไปเรื่อยๆเนี่ย มันหมดแล้วมันก็ไม่ผุดแล้ว เข้าใจไหมเนี่ยเออสวดไปนานๆเข้า ไม่มีใครไม่คิดหรอกคิด คนนานๆเข้าบ่อยๆเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยโอ้ยพอมันเริ่มเบาเนี่ยสวดบางครั้งเนี่ยนะโมพุทธะโอ้ยสบายเลย เกือบเข้าไปถึงพุทธมนต์ละ สวดมนต์ก็ร้องเพลงไม่ต่างกันหรอกไม่ชี้ แต่ร้องเพลงมันเป็นทางโลกไง เออร้องเพลงโลกเนี่ย พอร้องปั๊บมีความรู้สึกทันทีเพลินไปเลย ถ้านะโมพุทธายะจะเพลินก็หรอใช้เวลากี่ปีล่ะ ถ้าเพลินอย่างนั้นหายหมดเลยโลกทั้งทั้งหมดนะ ความรู้สึกไม่ดีหายไปเลยเพราะมันเพลิน พอเพลินเสร็จแล้วมันก็เริ่มเบาแล้ว เริ่มไม่รำคาญแล้วใช่ไหม ถ้าฝึกไปอีก เริ่มสนิทแล้วนิ่งสนิท แต่หลวงตาไม่ไป แค่นั้นเอง เอาแค่เพลินนี่นะ เพราะเวลาเพลินพลังงานมาที่เราเยอะเลย อยู่ในโลกเนี่ยพลังงานทั้งดีไม่ดีพระพุทธเจ้าเอาไปไหมไม่เอาไป <laughs> แล้ว พระปัจเจก พระโพธิสัตว์ในอดีตปัจจุบันอนาคต มาที่เราหมดเลยไม่ชี้ เพลินสามารถจะแผ่ให้โลกวิญญาณมนุษย์อะไรนะพิจารณาตัวเองก็ได้ เอาไงดีว่าจะทิ้งผัวดีไหมจะทิ้งเมียดีไหมจะไปบวชดีไหมประมาณ ธุรกิจเป็นยังไงเนี่ยคิดออกอ่ะ เพราะมันเพลินน่ะ สุดยอดไหม ทำได้ไหม ทำได้ก็สาธุนะ ชีวิตนี้ มีประโยชน์แน่นอนเลยอ้าวชีวิตมีประโยชน์มาหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ถึงอ่ะ ได้ได้ข่าวว่าไป มีประโยชน์แถวเนี้ยหมดเลย พระธาตุอะไรเนี่ย ไล่ไปเกือบทุกวัดแล้ว ชีวิตมีประโยชน์นะ
แล้วในกรณีที่ว่าเราอะค่ะรู้นะคะว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ดีนะมันผิดอะแต่เราก็ยังทำอยู่ล่ะคะ
อ๋อ พวกโจรไง โจรเนี่ยถ้ารู้ว่าเป็นโจรเนี่ยมีโอกาสกลับตัว มีก็ยังมีอยู่แต่ใช้เวลาหน่อยนะ แต่โจรเนี่ยถ้ามันไม่รู้มันเป็นโจรมึงก็เป็นโจรตลอดชีวิตอะไร เข้าใจนะ เออ จบ อ้าวก็จบ <laughs> ก็ยังนึกอยู่ว่าเอ้ยกูทำไม่ดีเนี่ยวะเอ๊ะมันมาได้ยังไงมันไม่ดีเนี่ย ใช่ไหมเออ มีโอกาส ในอนาคตมีโอกาสพิจารณาแล้ว พอมันหายไปแล้วโอ้ ไม่น่าเลย ลุงนี่มาสวดมนต์ตั้งนานแล้วล่ะ ลุงนี่ไปเรียนแล้วหนังสือ ลุงนี่มาบวชดีกว่าประมาณนะพอรู้แล้วก็อ๋อ <laughs> จริงไหม
ได้ยินคำว่าบุญต่อบุญบาปต่อบาปเป็นยังไงหรอคะ
อ้าว ไม่ชวนกันไม่ชีกันไปชวนคนมาทำบุญมาต่อไหม ไม่ชีชวนคนไปทำบาปต่อบาปไหม เออ ง่ายเลยไม่ต้องคิดยาก ไม่ชีต่อบุญก็นะโมพุทธายะก็แผ่ไปให้วิญญาณมั่ง ให้ใครต่อใครมั่ง คือต่อบุญ มันกลับมาที่เราไหมมา กลับไปที่หลวงปู่นู่น ต้นสังกัดนู่น วัฏจักรวัฏวนโลกธรรมเหมือนกันเลย คือการเวียนว่ายตายเกิดจนกว่าไม่เกิดทีละคนทีละคนไปก็โอเคแล้วล่ะสาธุ แต่ยังเกิดเกิดแต่ตายอยู่ยิ่งทำนะว่า เอาอะไรไปไม่ได้ด้วย พระชีมีสมบัติอะไรก็เอาไปไม่ได้ เอาไปได้แต่ความรู้สึก ดีกับไม่ดีนะ ดีอย่างละเอียด ดีอย่างหยาบหรือไม่ดีอย่างละเอียดมันเป็น เป็นคลื่น อย่างอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดทั้งดีและไม่ดีนะ ดูนะ
ก็คือจะไปส่งผลต่อการเกิดต่อไปใช่ไหมคะ
ถูกต้อง จุดจบในมนุษย์ จุดเริ่มต้นเขาอยู่ที่มนุษย์พระพุทธเจ้าเกิดในมนุษย์ จบก็จบในมนุษย์แต่เรายังว่ายใจเกิดไม่รู้จะจบที่ไหน ไม่ใช่จบที่ไหน <laughs> ไม่รู้เลยเออถ้าไม่ฝึกอ่ะไม่รู้ ถ้าฝึกเรายังรู้นะ อย่างน้อยเอ้า ทุกวันนี้เวลานอนรู้ไหมหลับเมื่อไหร่ บอหู <laughs> หลับอะไรไม่รู้ แต่ถ้าสวดมนต์ไปนานๆสวดแล้วหลับสวดแล้วหลับเนี่ย ก็พอจะรู้มั่งนะคือฝันนั่นแหละ พอจะรู้เริ่มบังคับทิศทางในการเวียนว่ายตายเกิด มันไม่ได้ยากอะไรอะ มันไม่ยากที่ยากคือเราไม่ทำเนี่ย ใช่ไหมศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ ท่านสอนเรื่องจริงนะ ท่านสอนเรื่องจิตวิญญาณท่านสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดท่านสอนให้เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ท่านให้สอนเรื่องของกรรม มันมีจริงแล้วมันพิสูจน์ได้ด้วย มันถึงจะมีฐานมันถึงจะไม่ขี้เกียจ เข้าใจไหมเนี่ย สมัยนี้โอ้โหนิพพานปัจโยโหตุกูจะไปนิพพานละ ฐานเถินกูไม่สนสนใจละพอไปฝึกสักพักเอา เริ่มแล้วไม่มีฐานเริ่มขี้เกียจแล้วโอ้โหยาก จริงไหม เอาก็จริงไง
ทางที่เราจะไปอะค่ะไปได้กี่ทางคะ
แม่ชีจะไปไหนอ่ะ
มีอันไหนให้เลือกคะ
แม่ชีจะเป็นพระเจ้าก็ได้เป็นพระปัจเจกก็ได้เป็นพระอรหันต์ก็ได้ แม่ชีจะเวียนว่ายตายเกิดเวียนบนก็ได้ แม่ชีจะเวียนล่างก็ได้ ระหว่างมนุษย์สวรรค์พรหมระหว่างมนุษย์สวรรค์พรหมไม่ก็ต้องลงข้างล่างก็ได้หรือแม่ชีจะมนุษย์ข้างล่างมนุษย์ข้างล่างก็ได้ อย่างที่เขาเป็นๆกันอยู่แล้ว พอเห็นหน้ามันก็รู้แล้วไอ้นี่เวียนเวียนล่างแน่นอนเลย ต่อมันจะใหญ่ขนาดไหนรวยขนาดไหนมึงเวียนล่างแน่นอน ใช่ไหมล่ะ แล้วเอาอะไรไปได้ไหมความสุขจริงๆมันอยู่ที่ไหนไม่ชีว่าเอา เออ อะความสุขอยู่ที่ไหน ความสุขก็อยู่ที่บ้านใครว่าอะไรกูก็สบายก็สุขแล้ว นี่คนมีบุญไง ใครจะด่าใครจะว่ากูก็สบาย ใช่ไหมเออมันว่ากูก็ดีแล้ว ใช่ไหม <laughs> คือจะได้รู้ว่ามันไม่รู้มันไม่รู้จักกูไง <laughs> ถ้ามันรู้จักกูมันไม่ว่าใช่ไหมล่ะเพราะกูไม่รับไง <laughs> สบายไหม สุขไหม นี่คือคนมีบุญละ อ้าวก็จริงอะคนมีบุญคือจิตอยู่กับบุญไง
แสดงว่าจะมีบุญก็ต้องฝึกอยู่ดีอะคะ
ถูก ฝึก ให้รู้ไง รู้ตามสภาพความเป็นจริงนะถ้าแม่ชีหงุดหงิดเอ้า หลวงตาวัดถามว่าแม่ชีโกรธนะหงุดหงิดเนี่ย แม่ชีตายไหม ตาย ไม่ใช่โกรธเขาแล้วเขาจะ มีอะไรนะด่าเขาแล้วเขาจะมีอะไรนะเราอะตาย ชินด้วยตายด้วยโรคกินด้วย เห็นชัดๆเลย ไม่ต้องไปพิจารณาเลยเห็นเห็นเห็นอยู่เนี่ย หรือไม่ได้มอง <laughs> เพราะนั้นไม่ชีจะไปว่าใครอะ ไม่ชีว่าใครก็เข้าตัวไง
บางทีมันหลุดปากไปแล้วคะไม่ทันคิดเนี่ย
มันชิน ต้องพาสเตอร์ปิด หลวงปู่ปู่ครับหลวงปู่หลวงปู่อย่าลืมอย่าลืมนะ บอกหาหลวงพ่อเลย
หลวงตาที่บอกว่าเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะปรารถนาอะไรเนี่ยค่ะ
ถูกต้องเลย
พอถ้าเรารู้ว่าเราอยากจะปรารถนาอะไรปุ๊บมันก็เหมือนจะใกล้ๆจะจะรู้ทิศทางของการเวียนว่ายตายเกิดนี่เหรอคะ
รู้ฮะ รู้เลย แล้ว เวียนการ เวียนว่ายตายเกิด มันไม่ได้น่ากลัวไม่ชี้ ไม่ชี้จะกลัวไม่กลัวก็ตาย แล้วก็เกิดนะไม่ใช่กลัวกลัวไปทำไมล่ะ ฝึกไว้ที่ฝึกให้มันรู้จริงๆผัวทิ้งก็ไม่กลัว ถ้าอยากได้ก็หาใหม่ไง ถ้าไม่อยากได้แล้วไป ใช่ไหม เมียทิ้งก็ไม่กลัวไม่กลัวอะไรทั้งนั้นไง ตามความเป็นจริงไง ใช่ไหม ใครรักเรา อ้าวก็ถูกแล้ว ใครจะมารักเรา ก็กลัวรักกูเองนะ รักตัวเองจะไปทำพิษให้กับตัวเองได้ยังไงเรา อารมณ์โกรธอย่าไปมีที่ ใช่ไหมไปโกรธเขาก็เข้าเรา กูตายแน่นอน หรือไม่เห็น มากินนอนสวดมนต์เนี่ยสบาย เช้าอาปากเนี่ยก็จะป้อนให้
สงสัยว่าสิ่งที่เราอยากจะเป็นนะคะบางคนมีความรู้สึกว่าโอ้พระปัจเจกเนาะเท่อย่างเงี้ยอยากเป็นบ้างแล้วเขาสงสัยว่าแล้วเราจะเรียนกับโพธิสัตว์ได้ไหมคะ
อธิษฐาน สิ่งไหน ขึ้นสิ่งนั้นก็มาที่เรา เข้าใจไหม เขาอธิษฐานทุกครั้งที่เขาทำบุญที่เขามีชีวิตอยู่ ความเคยชิน อย่าลืมว่าจะเป็นพระเจ้าจะเป็นพระปัจเจกจะเป็นใครก็ตาม ไม่ได้ทิ้งพลังงาน ไม่ได้เอาไปด้วยเลยอยู่ในโลกเนี่ย แม่ชีตั้งปรารถความปรารถนาเป็นพระปัจเจกแม่ชีก็เป็น สายใยเดียวกับท่าน มันจะไปหากันเองในอนาคต เข้าใจไหม อย่างแม่ชีไม่ไม่เกิดเนี่ยแม่ชีก็จะไปกับ พวกเดียวกัน พลังงานไม่ สูญหายไปจากโลก แม่ชีนั่งอยู่ยังไม่สูญหายเลย ใส่หมวกอันนี้ใส่แว่นตาอย่างนี้มีห้อยอย่างนี้เขาจะงงแล้วเอ้ย ไอ้มนุษย์ยุคนั้นมันห้อยอย่างทำไมวะเนี่ยเอามาปิดปากทำไม เขาเขาก็จะประเมินดูเออ มันต้องมีโรคระบาด คือภาพที่เราเนี่ยทิ้งไว้ในโลกเนี่ย มันยังอยู่นะไม่ใช่ไม่ไปไหนนะ นี่หลวงตาเชื่อสมัยฝึกกับท่านหลวงพ่อท่านให้ฝึกพวกนี้หมดแหละ เรื่องกรรมเรื่องนรกสวรรค์เรื่องพลังงานพวกนี้ ขณะหลวงตาอยู่วัดสแกนะสมัยก่อนนะฝึกอีกคนนึงนะ เขายังรู้เลยเนาะหลวงตาไปหาหลวงปู่นะบางวันใส่อะไรบางวันใส่แล้วก็ยังรู้เลย นี่คือ สภาพของความเป็นจริงในพุทธศาสนาเหมือนกับหมอดูชัดๆนั่นแหละ ถ้าฝึกศาสตร์หลวงพ่อได้เนี่ย ชีวิตไม่ต้องทำอะไรแล้ว แค่มองแม่ชีนี่ก็รู้แล้วนะ รู้ไปหมดละ ใช่ไหมล่ะ เออ รู้แล้วมีประโยชน์อะไร ก็แผ่แม่ชีไง แผ่ได้ก็แผ่แผ่ไม่ได้ก็แล้วไปไง เราไม่สามารถจะทำให้คนอื่นได้แต่เราสามารถทำตัวเองได้ ใช่ไหมล่ะเราไม่สามารถจะ บอกให้ใคร ทำ ถ้าเขาไม่ทำล่ะ เขาก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แต่เราสามารถจะบอกตัวเองเราทำได้ จริงไหมล่ะ ก็ถูก เมื่อก่อนสมัยที่ หลวงตาฝึกกับท่านท่านยังบอกเลย ยุคนี้นะ ถ้าเองไปพูดกับมนุษย์มันคงยาก เพราะยุคนี้ยุควัตถุมันเจริญท่านบอก จะให้มันมานั่งสวดมนต์คงยากหรอกถ้าชวนมันไปเที่ยวมันไปอยู่แล้ว <laughs> เองสร้างบารมีกับวิญญาณกันแล้วกันท่านบอก เพราะวิญญาณเวลามันตายมันจะรู้ ยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ย คนตายก่อนกำหนดนะ มากขึ้นทุกวันด้วย เกิดจากอะไรรู้ป่ะเกิดจากโรคระบาดเนี้ย โรคมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจโรค อุบัติภัยอุบัติเหตุตามท้องถนนโรค ภัยธรรมชาติโรคมนุษย์ฆ่ากัน ท่านถึงว่าเองโชคดียุคนี้ เองจะได้เพื่อนเยอะ อย่างน้อยๆเพื่อนเป็นผีนั่นแหละท่านบอก มันจะต้องเวียนว่ายไปจะเกิดไปกับเองอีกนานเลยพวกเนี้ย แต่ถ้าเองสร้างวัดเต็มแผ่นดินเนี่ย มันก็อยู่สองพันปี จำเอาไว้อยู่สองพันกว่าปีจบ ไม่มีแล้วแต่มนุษย์สัตว์วิญญาณที่เองแผ่มันเนี่ยมันต้องไปกับเองไปเรื่อยๆลองคิดดูนะแม่ชี เอาอย่างไงดีอ่ะ ถ้ารู้อย่างเนี้ยแม่ชีจะหนีมาไหม หนีแน่นอนเลย หนีมาฝึกไง ใช่ไหมเออ ตายก่อนกำหนดติดภูมิ สมมติอายุจริงหกสิบมาตายสักห้าสิบเหลืออีกสิบ ตายปุ๊บคูณห้าสิบเข้าไป นับอายุทิพย์ <laughs> เสียใจแต๊ะ เนี่ยมามาสวดมนต์มาสวดกับเรา
การสร้างบารมีกับวิญญาณก็คือการแผ่เมตตาถูกต้องไหมคะ
เกิดคนเดียวได้ไหม มีพวกเยอะ ทำได้ง่ายไหม ง่าย
สงสัยอีกค่ะว่าการแผ่เมตตาปุ๊บทำไมพวกถึงเยอะล่ะคะ
อ้าว เราเอาบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บารมีรวมหลวงพ่อผ่านมาที่เราก็แผ่ให้มันไป มันอยู่ในภูมิของมันทุกเปลี่ยนให้มันไปเกิดไปที่ไปตามกรรมมาที่ไม่มันตกอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วมันจำเราได้ไหม โหย แม่ชีแผ่ตอนนี้นะอายุแปดสิบนะ ทันไอเด็กที่เกิดใหม่เห็นแม่ชีเนี่ยมันจะชอบแม่ชีทันทีเลยอ่ะ มันแสดงแม่ชีส่งวิญญาณมานะ <laughs>
แล้วการแผ่เมตตาอย่างไรให้มีประสิทธิภาพคะ
นึกถึงบารมี ที่ท่านยังเวียนอยู่คือโพธิสัตว์ เข้าใจไหมคือยังไม่ได้รวมอ่ะ ผ่านมาที่เรา แล้วก็แผ่ไปไม่ใช่เอาบารมีเรานะ แผ่ไปไม่ใช่ว่าให้เขาไปเกิดในที่ดีนะไม่ใช่ไม่ใช่ แผ่ให้เขาไปจากที่ตกภูมิไปตามกรรมบางคนก็ไปเป็นเทวดาบางคนก็ลงข้างล่างบางคนก็เข้าท้อง บางวิญญาณอ่ะเข้าใจไหม
ไอตอนที่เราจะแผ่นะคะหลวงตาในเมื่อสมมติว่าเราอยู่ที่นี่แต่เราไปได้รับข่าวสารตรงนู้นเราแผ่ได้เลยไหมคะ
ได้ถ้าเยอะๆอย่างนี้ได้
รวมพลังใจกันแล้วก็แผ่ไปเนี่ยนะคะ
ถูกต้องเลยเนี่ยเยอะๆอย่างนี้ได้เลย
แล้วเวลาระหว่างเดินทางอะค่ะบางทีการที่เราไม่ได้พูดว่าสัพเพแต่เรานึกถึงหลวงปู่ไปเลยอย่างนี้ได้ไหมคะ
มันสเปรย์ไม่ทันออกไม่ชี การจะ การจัดทำงานเนี่ยมันต้องเร็ว ในจีบอกอย่างเดียวเลยหลวงปู่จัดการ หลวงปู่แพร หลวงพ่อแพร พอนึกถึงท่านพลังงานท่านก็มาที่เรามันก็ไปละ อธิษฐานเลย ตาหูจมูกลิ้นกายหนู บารมีหลวงพ่อผ่าน ไปโดยอัตโนมัติให้โลกวิญญาณ สัตว์มนุษย์ทั้งหลาย ใช่ไหมเออ อันนี้ฝึกมากี่ปีแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ อารมณ์ดี แต่ละวันมีมากน้อยแค่ไหน ฮะ
ถ้าดีเยอะๆล่ะคะถ้าดีเยอะ
ถ้าดีเยอะๆนี่พลังงานผ่านแม่ชีตลอดเวลา ถ้ามีเยอะๆแม่ชีอธิษฐานผู้ที่เห็นรูปนามของข้าพเจ้า มีโชคทุกคน อธิษฐานอย่างนี้พอ ใครที่เห็นรูปข้าพเจ้าเนี่ยขอให้มีโชคทุกคน เออ ทดลองดูไม่ใช่กันไปนู่นไปเนี่ย แล้วก็จะได้ยินข่าวว่าเอ้ยเห็นหน้าแม่ชีมีโชคทุกทีแสดงว่าใช้ได้แล้ว